รสชาติที่กลมกล่อมกลิ่นหอมๆของกาแฟสักแก้วในยามเช้านั้นนะคะ เป็นสิ่งที่หลายคนขาดไม่ได้ค่ะ เพราะกาแฟนั้นเป็นตัวช่วยให้เราสามารถตื่นเช้าขึ้นมาทำงานได้อย่างกระปรี้กระเปร่านั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะเราก็คงจะได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วว่าการดื่มกาแฟอาจจะทำให้เราเสียสุขภาพได้นะคะทำให้คอกาแฟหลายคนเริ่มจะกังวลค่ะ ดื่มไปก็เครียดไปนะคะ วันนี้จะมาบอกคุณผู้ชมว่าเลิกเครียดได้แล้วล่ะค่ะจริงอยู่นะคะ การบริโภคกาแฟอย่างไม่ถูกวิธีอาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพ แต่ถ้าเรารู้จักบริโภคกาแฟอย่างชาญฉลาดแล้ว นอกจากจะไม่มีพิษมีภัยก็ยังส่งผลดีกับสุขภาพของเราด้วยนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำในการเปลี่ยนให้การดื่มกาแฟดีกับสุขภาพ ก็คือการลดปริมาณน้ำตาล น้ำตาล 1 ช้อนชาให้พลังงานถึง 20 แคลอรี่ด้วยกันค่ะ นอกจากจะทำให้เรานั้นอ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัวน้ำตาลยังไปทำลายสมดุลของน้ำตาลในเลือด ทำให้เราเป็นคนติดหวาน นานเข้าก็เป็นสาเหตุของน้ำตาลในเลือดสูงและโรคเบาหวาน อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรใส่ในกาแฟก็คือครีมเทียมนั่นเองค่ะ ถึงแม้ครีมเทียมจะมีราคาถูกสามารถเก็บไว้ได้นาน และทำให้กาแฟของเรานั้นหอมหวานมันน่าทาน แต่เจ้าครีมเทียมนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม มีสารเคมีต่างๆ ที่เมื่อบริโภคเข้าไปมากๆแล้ว ทำให้เราอ้วนเป็นเบาหวาน ตับของเราอาจทำงานผิดปกติได้ นานเข้าก็จะส่งผลร้ายเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดตีบตัน และอีกหลายโรคเลยล่ะค่ะ นอกจากเราจะต้องใส่ใจว่าใส่อะไรลงไปในกาแฟแล้วนะคะ เรื่องของปริมาณคาเฟอีนที่เราต้องบริโภคในแต่ละวันนั้นสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ไม่ควรดื่มกาแฟเกินวันละ 5 แก้วนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะทำให้เรามีอาการใจสั่นกระส่ำกระส่าย ความดันโลหิตสูง เวียนหัว คลื่นไส้ได้ค่ะ และสำหรับใครที่ชอบทานกาแฟตลอดทั้งวันเลยนะคะ กาแฟแก้วสุดท้ายนั้นก็ขอให้ดื่มไม่เกินบ่าย2บ่าย3ดีกว่าค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอตอนกลางคืนเราก็จะมีอาการตาค้างนอนไม่หลับได้ค่ะ ถ้าทำตามที่กู๊ดบอกได้ในวันนี้นะคะ รับรองได้ค่ะว่าเราจะได้รับประโยชน์จากการดื่มกาแฟที่นักวิจัยบอกว่าสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคมะเร็งต่างๆ แถมยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญทำให้เราหุ่นดีหุ่นสวยได้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้ที่กู๊ดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้กันนะคะ หวังว่าจะทำให้คอกาแฟนั้นสามารถดื่มกาแฟได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเหรียญนั้นมักมี2ด้านเสมอค่ะคุณผู้ชม กาแฟนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ร้ายในสายตาของคนรักสุขภาพเสมอไปนะคะ เพียงแค่เรารู้จักที่จะบริโภคอย่างชาญฉลาดค่ะ ลองไปทำตามที่กู๊ดบอกดูนะคะคุณผู้ชม แล้วรับรองค่ะว่าจะดื่มกาแฟได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ วันนี้รายการ กู๊ดเดย์ ของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมค่ะ วันนี้กู๊ดลาละค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ